เพื่อนๆรู้ไหมครับว่ามีจังหวัดหนึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยม ขึ้นชื่อว่าธรรมชาติสวยงาม และผู้คนเป็นมิตร แต่มีปัญหาไฟไม่พอใช้ เดี๋ยวไฟตก เดี๋ยวไฟดับ หลายคนคงนึกภาพไม่ออกนะถ้าอยู่ในเมืองใหญ่นะครับ ลองนึกว่าถ้าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นที่โรงพยาบาล มันคือวิกฤตนาทีชีวิตเลย เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเขาจะอยู่กันยังไง แล้วแก้ปัญหาแบบไหน เดี๋ยวเราชาร์จไฟเต็มก่อนแล้วพาไปดูกัน โยสวัสดีครับผมเบลที่ช่อง Welldone Guarantee แห่งนี้นะครับได้แล้วนะเราก็มาถึงนะจังหวัดที่ต้องบอกว่าเดินทางยากที่สุดนะฝ่าหุบเขาเข้ามานะครับ 1,864 โค้งอย่างกับเมืองลับแลนะครับนั่นก็คือจังหวัดแม่ฮ่องสอนนี่เองต้องบอกว่าโอ้โหนี่เป็นเมืองที่อยู่ท่ามกลางหุบเขานะกับธรรมชาติได้อย่างลงตัว เป็นเมืองท่องเที่ยวที่หลายคนบอกว่ายอดนิยมมากๆนะแม้กระทั่งเซเว่นนะยังตกแต่งให้เป็นเซเว่นสไตล์แบบเหนือๆเลย ก็จะเห็นว่าแม่ฮ่องสอนครับเป็นเมืองที่มีวิถีชีวิตที่มีเสน่ห์จึงไม่แปลกใจนะที่นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวที่นี่กันเยอะนะพอนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะก็กลายว่าเมืองเริ่มเติบโต พอเติบโตก็ไปว่าไฟฟ้าไม่พอใช้ อย่างที่เรารู้ปัญหานะครับว่าการส่งไฟเนี่ยมาที่แม่ฮ่องสอนทำได้ยากลำบาก ซึ่งปัญหานี้นะครับทางการไฟฟ้าก็เล็งเห็นนะครับแล้วก็เข้ามาแก้ไขปัญหานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าการไฟฟ้าเข้ามาแก้อย่างไรบ้าง และใช้เทคโนโลยีอะไรพรุ่งนี้พาไปดูกันเดี๋ยววันนี้ไปลองท้องก่อน และแล้วนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับผู้เชี่ยวชาญที่ดูแลเรื่องของไฟฟ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนเลยนะครับสวัสดีครับพี่แซมครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้อยากให้พี่แซมแนะนำตัวหน่อยครับว่าพี่แซมทำอะไรบ้าง
ผมอนุศักดิ์จันทคามครับเป็นหัวหน้าโครงการ
อ๋อเป็นหัวหน้าโครงการ
นำร่อง smart grid ที่นี่
Smart Grid
ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ซึ่งเรามีแหล่งผลิตพลังงานตั้งอยู่ณสถานที่แห่งนี้นะครับก็อยู่ในเขตตำบลผาบ่อง
ทีนี้ผมอยากถามพี่นิดนึงนะครับว่าที่แม่ฮ่องสอนเนี่ยไฟตกไฟดับบ่อยเนี่ยมันจริงไหมพี่
จริงครับเรื่องนี้มีมานานแล้วก็เนื่องจากว่าเรามีประเด็นปัญหาเรื่องระบบส่งที่นี่นะครับ
ครับ ทำไมอะพี่
โดยเฉพาะระบบส่งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตไม่สามารถจะเข้ามาได้เนื่องจากว่าสภาพพื้นที่มันเป็นป่าเป็นเขาแล้วก็เวลาระบบส่งการไฟฟ้าเข้ามาเนี่ยนะครับมันต้องมีการตัดต้นไม้พื้นที่ตรงนี้เราเป็นป่าอนุรักษ์ครับไม่สามารถจะตัดต้นไม้ได้
ทำไมมันส่งไม่ได้พี่ อ๋อ ครับ แล้วเขาส่งไฟเนี่ยคือส่งมายังไงอะพี่ก็คือส่งมาตามเสา
ปัจจุบันเนี่ยก็ระบบส่งจะเป็น 115 kV ของการไฟฟ้าภูมิภาคนะครับซึ่ง รับไฟจาก 115 kV นะครับ
ครับ
จากอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
อ๋อส่งมาจากเชียงใหม่
ครับ มาส่งเข้ามาที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนระยะทาง 192 กิโลเมตรก็วิ่งตามถนนนี่แหละครับเวลาวิ่งตามถนนเนี่ยเราก็จะรู้ว่ามันก็จะละตามต้นไม้เพราะฉะนั้นเวลาพายุฝนมาเนี่ยต้นไม้ล้มทับหรือฤดูร้อนเนี่ยเกิดไฟไหม้ป่า เพราะฉะนั้นเนี่ยจะส่งผลให้ไฟฟ้าดับ
โอ้โหก็แสดงว่ามันมีโอกาสที่ไฟจะหายไประหว่างทางเพราะเมื่อกี้ขับมาตอนผมขับมาก็เจอดินสไลด์เจออะไรมา
สูงมาก ครับครับ
อันนี้เป็นเรื่องปกติ
นั่นเป็นส่วนบางทีก็สไลด์เสาล้มไปทั้งต้นเลย
อ้าวแล้วอย่างนี้แม่ฮ่องสอนเนี่ยเขาผลิตไฟนอกจากเชียงใหม่ส่งมามีแหล่งผลิตอื่นอีกไหมพี่
ครับมีครับที่นี่เรามีแหล่งผลิตหลักๆเป็นโรงไฟฟ้าพลังน้ำ
โรงไฟฟ้าพลังน้ำ
เราจะมีอยู่2แหล่งนะครับก็คือเป็นของพพนะครับของกระทรวงพลังงานก็มีที่โรงไฟฟ้าแม่สงาที่อยู่ไปเส้นทางรักไทยกับโรงไฟฟ้าผาบ่องที่นี่นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเองนะครับ
ครับพี่ ครับ ครับ ครับ
ก็มีโรงไฟฟ้าดีเซลที่นี่ขนาดกำลัง4เมกะวัตต์นะครับก็โรงไฟฟ้าดีเซลเนี่ยเดินเฉพาะช่วงที่ไฟดับเท่านั้นเอง
ก็คือส่งมาจากเชียงใหม่มีพลังน้ำ
ครับ
แล้วก็มีดีเซลมาเติม
ครับแล้วก็ยังมีโซล่าขนาดเล็กขนาด500กิโลวัตต์อยู่ที่นี่ช่วยเสริม้
โอ
การผลิต
แสดงว่าแม่ฮ่องสอนนี่ก็ใช้ไฟเยอะนี่
อันนี้เราพูดในอำเภอเมืองนะครับ
อำเภอเมือง
อย่างเดียว
อำเภอเมืองนี่คือก็ใช้ไฟอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
10 ถึง 12 เมกะวัตต์
12 เมกะวัตต์แล้วผลิตได้เท่าไหร่นะตอนนี้ฮะ
ตอนนี้ปัจจุบันหลักๆก็คือโรงไฟฟ้าพลังน้ำที่แม่สงาซึ่งก็ขึ้นอยู่กับฤดูน้ำฤดูน้ำมากๆก็ได้6เมกะวัตต์นะครับน้ำน้อยก็เหลือสัก2เมกะวัตต์เองดีเซลเราเนี่ยขนาด4เมกะวัตต์กว่าๆก็จะช่วยเดินเสริมเข้าไป
ก็คือเอามาเติมที่น้ำขาดไปโอ้แล้วทำไมถึงจะต้องมาทำ
ครับ
smart grid นี้ครับพี่
คือเนื่องจากว่าปัญหาไฟตกไฟดับเนี่ยนะครับเกิดขึ้นบ่อยครั้งแล้วก็แม่ฮ่องสอนก็เป็นเมืองขนาดเล็กในขณะเดียวกันเนี่ยการไฟฟ้าเนี่ยก็มีพื้นที่อยู่ตรงนี้อยู่แล้วเราก็เห็นว่าตรงพื้นที่นี้มีความเหมาะสมคือคำว่า
ครับ
smart grid เนี่ยนะเราไม่ได้พูดถึงแค่แหล่งพลังงานอย่างเดียว
ครับ
เราพูดถึงการควบคุมระบบรวมถึงการเชื่อมโยงระบบโรงไฟฟ้าขนาดเล็กเข้าด้วยกันนี่คือส่วนหนึ่งของ
การ โอ้
Smart System
ต้องบอกว่านี่คือเทคโนโลยีแห่งอนาคตนะครับเดี๋ยวนี้นะจะขออนุญาตให้พี่แซมพาไปดูส่วนต่างๆหน่อย
ครับ
ว่าส่วนตรงนี้ในส่วนที่เรียกว่า smart grid มันมีองค์ประกอบอะไรบ้าง
ได้ครับ
เดี๋ยวเราไปดูทีละส่วนกันเลยดีกว่าครับ
ตัว Smart Grid เองนะครับมีอยู่4 Smart ก็คือ1คือ Smart System 2 Smart Energy
Smart System ครับ
3 Smart City 4 คือ Smart Learning นะครับทีนี้ผม จะมาดูเรื่องของ Smart Energy ก่อนนะครับ
Smart Energy
ครับ
ก็คือพลังงานที่ smart
ที่เราผลิตขึ้นมานะครับ Smart Energy คือสิ่งที่เราผลิตขึ้นมานะครับ โดยใช้พลังงานหมุนเวียนนะครับ
อ๋อนี่เลยเหรอครับพี่
ครับ Smart Energy นี่เราประกอบด้วยโซลาร์ฟาร์มขนาด3 เมกะวัตต์เราแบ่งพื้นที่เป็น3แปลงนะครับแปลงละ1เมกะวัตต์
ก็คือ อันนี้คือส่วนที่เรียก Smart Energy ก็คือมีโซลาร์ฟาร์มทั้งหมด 3 เมก
เป็นโซลาร์ฟาร์มรวมถึงแบตเตอรี่ด้วย
ก็คือเอาไฟที่ผลิตจากโซล่านี้ไปเก็บกักก่อน
จริงๆไม่เกี่ยวข้องกันคือเราสามารถจะเอาไฟจากภูมิภาคเข้ามาชาร์จได้นะครับก็คือไฟโซล่าอาจจะจ่ายไปเลยไฟภูมิภาคอาจจะเข้ามาชาร์จแบตเตอรี่เพราะฉะนั้นต้องดูว่าช่วงไหนค่าไฟถูกค่าไฟแพงคือเรื่องของ TOU นะครับหมายถึงว่าปัจจุบันเนี่ยเรามีส่วนที่ผู้ใช้ไฟน้อยไฟเหลือเนี่ยเราก็เอามาเก็บแบตเตอรี่นะครับช่วงไหนที่
ครับ ครับ
มีความต้องการใช้ไฟแล้วก็จ่ายจากแบตเตอรี่ไป
โอ้ขอบ
นะครับแต่ว่าไม่ได้มีเงื่อนไขว่าโซล่าต้องเข้ามาชาร์จแบตไม่ได้มีเงื่อนไข
ครับพี่ ก็คือแล้วแต่บริหารจัดการเลย
ครับขึ้นอยู่กับระบบเลย
ถึงเรียกว่า Smart Energy จริงๆนะครับ
ครับ ซึ่งระบบตัวนี้เนี่ยมันเป็นระบบที่เราเรียกว่า smart คือความเป็นอัจฉริยะของมัน
อ๋อไปดูแบตเตอรี่ใกล้ๆได้ไหมพี่
ได้ครับ ตรงนี้คือส่วนของแบตเตอรี่นะครับเราก็คือตัว
โอ้โห
base ก็คือแบตเตอรี่ Energy Storage System rate ของแบตเตอรี่ตัวนี้ก็คือ 4 เมกะวัตต์ 15 นาที
15 นาทีหรือก็1เมกะวัตต์1ชั่วโมง
ครับ ครับ
อันนี้เป็นแบตเตอรี่ที่แบบว่า
เป็นลิเธียมไอออน
ลิเธียมไอออน
ครับเป็นแบตเตอรี่รุ่นใหม่
โอ้แล้ว
นะครับแล้วก็เรื่องของมลภาวะตรงนี้ก็คือไม่มีการปล่อยของเสียมลภาวะเหมือนกับแบตเตอรี่ lead acid
เปิดให้ดูหน่อยได้ไหมพี่อยากเห็นข้างในนะครับข้างในเป็นยังไงนะฮะแบตเตอรี่ขนาดมหึมา1 เมกะวัตต์
ครับ จริงๆแล้วก็แบตเตอรี่รุ่นใหม่ก็จะเป็นเล็กๆเหมือนกับแบตเตอรี่รถยนต์เห็นไหมของรถยนต์นี่ก็จะเป็นแบตเตอรี่เล็กๆ18650อะไรประมาณนี้ก็จะเหมือนกันลักษณะเหมือนกัน
โอ้
ก็มารวมๆกันแล้วก็
เอามารวมๆกัน
มาอาจจะมาอนุกรมด้วยขนานด้วย
ก็แล้วก็จะมีระบบจัดการที่บอกว่าเฮ้ยช่วงนี้
ถูกครับ
ไฟนี้ถูกเอามาเติม
ใช่ครับ
เอาแสดงว่าจะมีตัวระบบบริหารอีกทีหนึ่ง
ครับนั่นคือส่วนของ microgrid ก็คือส่วนของ
โอเค
EMS Smart System นะครับ Smart System จะเข้ามาควบคุมระบบ
แต่นี่เราอยู่ในส่วนของ Smart Energy อยู่นะครับก็คือพูดถึงการผลิตแล้วก็เก็บกักนะครับ
ใช่ครับ ครับ
โอ้นี่ระบายความร้อนมีแอร์โอ้โหเย็นมากเลยพี่
ครับพวกนี้จะมีระบบเซ็นเซอร์นะครับ
นี่
แบตเตอรี่ก้อนใดก้อนหนึ่งชำรุดหรือมีปัญหาเนี่ยก็จะมีการแจ้ง
อยากให้เห็นนะครับนี่ความอลังการของ VS และมีทั้งหมด3ตู้นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวไปให้เขาปิดนะเดี๋ยวความเย็นออกหมด
ครับคุณเวลครับในตู้คอนเทนเนอร์แบตเตอรี่เราเนี่ยนะครับเราก็จะมีเรื่องของความปลอดภัยนะครับ
ครับ
จะมีเรื่อง จะมีระบบดับเพลิงที่นี่
อ๋อนี่มีระบบดับเพลิง
คือทุกอย่างอยู่ในตู้หมดนะครับไม่กระจายไปไหน ส่วนที่สองก็คือเรามีระบบดับเพลิง
โอ้โห
จริงๆแล้วมีระบบมอนิเตอร์ที่ค่อนข้างจะซับซ้อนพอสมควร
ก็ที่บอกว่าเรามีระบบมอนิเตอร์อยู่แล้วแต่นี่คือ safety เผื่อเอาไว้
ใช่ครับ
ทีนี้ไฟจากตรงนี้มันก็เป็นกระแสตรงถูกป่ะพี่เพราะเป็นแบตเตอรี่แล้วทีนี้มันจะเอาไปใช้งานยังไงครับพี่
ถูกครับถูกครับใช่ครับ คือไฟจากแบตเตอรี่ตัวนี้จะต้องถูกเปลี่ยนเป็นกระแสสลับนะครับ เราก็จะมี
ครับ
ส่วนที่แปลงเราเรียกว่า PCS ก็คือ Power Conversion System นะครับ
ก็พูดง่ายๆเหมือนอินเวอร์เตอร์
ตู้นี้คล้ายๆ Inverter ใช่ครับ ถูกต้องครับ
โอ้โห
Inverter
ผมชอบห้องนี้มากพี่ต้องเปิดแอร์เลยนะพี่
ครับ
อ๋อนี่คือห้องที่แปลงไฟจากพวกกระแสตรงทั้งหลายทั้งโซล่าแล้วก็แบตเตอรี่แปลงเป็นกระแสสลับเพื่อจะเอาไปเติมในระบบ
ต้องไปผ่าน transformer เพื่อจะแปลงระดับแรงดันให้เท่ากันก่อนนะครับ
ไปจ่าย อ๋อ
กับการไฟฟ้าภูมิภาค
นี่คือของแบตเตอรี่ทั้งหมดเลย3 ตู้ 3 อันเลยเหรอพี่
ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับครับ
อ๋อนี่ก็คือ
ก็คือ เราจะเห็นว่าเรามีแบตเตอรี่อยู่ 3 ชุดนะครับ
ครับ
PCS เราก็จะมี 3 ชุด
ครับ ก็คือของใครของมันแปลงของใครของมันเลยนะครับนี่นะ
ถูกต้องครับ ครับแล้วก็จับมารวมกันที่ transformer
อ๋อแล้วก็มาจับรวมกันที่ transformer ยกระดับไฟแล้วส่งอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การทำงานเนี่ยก็จะมีไฟไหลเข้ากับไหลออกนะครับ
ครับ
ช่วงที่เราชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยไฟก็จะไหลเข้าจาก transformer เข้ามาสู่ PCS แล้วก็เข้าแบตเตอรี่นะครับ
อ๋อก็ที่บอกว่ามันไม่ได้เอาจากโซล่าอย่างเดียวเอาจากข้างนอกช่วงไฟถูกก็แปลงจากเอาไฟลง
ใช่
transformer มาเป็น AC
หรือช่วงที่แม่ฮ่องสอนพอไฟแม่ฮ่องสอนดับปั๊บเนี่ยเราก็แบตเตอรี่เราก็จะพร้อมจ่ายออกไปทันทีก็คือแปลงจากตัว
ก็คือ
DC แปลงเป็น AC
AC แล้วก็ส่ง
ยกระดับแรงดันเท่ากับ 22 kV แล้วก็ส่งเข้าแม่ฮ่องสอนทันที ในขณะที่ระบบแบตเตอรี่จ่ายเข้าไปในจังหวัดแม่ฮ่องสอนช่วงนั้นเนี่ยนะครับโรงไฟฟ้าขนาดเล็กเนี่ยก็จะต้องถูกเดินเสริมขึ้นมาโรงไฟฟ้าดีเซลเสริมโรงไฟฟ้าพลังน้ำเดินเสริมขึ้นมานะครับเพราะว่าแบตเตอรี่ไม่มีวันหมดไงครับ
ครับ ก็คือมันแค่เก็บกักพลังงาน
ก็ขึ้นอยู่ว่าต้องการใช้ไฟระดับที่เท่าไหร่ณช่วงเวลานั้นๆนะครับ
ครับ
ก็ระยะเวลาก็ขึ้นอยู่กับ
กับความจุที่มันจุได้
ใช่กำลังที่จ่ายออกไป
โอเคนะครับอันนี้คือส่วนของ
นะครับ
Smart Energy นะครับ
ส่วนนี้เป็นส่วนของ Smart System นะครับ
Smart ที่2
เป็นตัวหลักเลยนะครับก็เป็นศูนย์ควบคุมดีกว่า
ครับ
มันก็จะมีส่วนหนึ่งที่เราควบคุมระบบโซล่ากับแบตเตอรี่ด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนควบคุมที่เป็น Smart System ก็คือระบบการจัดการบริหารจัดการพลังงานทั้งหมดที่นี่
ทั้งหมดเลย
การเชื่อมโยงไปที่แหล่งพลังงานหรือโรงไฟฟ้าแม่สงาก็ดี โรงไฟฟ้าดีเซลก็ดีจะอยู่ที่นี่หมด
อยู่ในห้อง control room นี้งั้นพี่พาไปดูหน่อยไหมฮะ
ใช่ครับ ครับ เชิญครับคุณเวล
โอ
อันนี้เป็นห้องควบคุมนะครับของโครงการนะครับ
้
จะมี 2 ส่วนก็คือส่วนของ Smart Energy นะครับกับส่วนของ
ครับ
Smart System ที่นี่ถือว่าเป็นส่วนรวม
โอ
ครับการควบคุม Smart Grid นะครับ
้ อันนี้คือบอร์ดอะไรพี่นี่ตรงนี้
ตัวนี้เป็นบอร์ดภาพรวมของด้านวงจรไฟฟ้าทั้งระบบนะครับ ก็จะเป็นส่วนของด้าน Production
ก็คือในระบบการจัดการภายในที่นี่
ครับดูพวกค่าพลังงาน ดูเรื่องของเวลาเกิดสภาวะผิดปกติ เราดูจากหน้าจอวงจรไฟฟ้านะครับ
โอ้
แล้วก็ส่วนที่2เนี่ยจะเป็นหน้าจอรวมนะครับ เป็นส่วนของ Smart System นะครับ
และนี่คือภาพของ Smart System ก็คือระบบที่บริหาร จัดการ
Smart System ก็จะเป็นส่วนของการดึงข้อมูลมารวบรวมรวมถึงก็มีการวิเคราะห์ระบบ แล้วก็มีการ ควบคุมกลับไป
อันนี้คืออัตโนมัติระบบทำเอง
อัตโนมัติ จริงๆแล้วอ่ะตรงนี้เนี่ยก็คือเราไม่จำเป็นต้องมีโอเปอเรเตอร์ได้ ระบบจะทำงานโดยอัตโนมัติทั้งหมดเลย
โอ้ก็นี่นะครับถึงจะสมชื่อ Smart System นะครับ
ต้องครับ และนี่คือ EV Bus นะครับ เป็นตัวอาคารที่เก็บรถ EV นะครับ เป็นส่วนหนึ่งของ Smart City ซึ่งที่ผมแจ้งไปแล้วว่า
โอ้โห
EV Bus เรามีความพิเศษตรงที่เราสามารถจะจ่ายไฟย้อนกลับไปในระบบได้ คือ Smart City เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Smart Grid นะครับ เป็นการส่งเสริมแม่ฮ่องสอนให้เป็นเมืองสีเขียวนะครับ
ครับ
เราก็จะมีรถ EV Bus เรามีมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า เรามีจักรยานไฟฟ้านะครับ
โอ้มีจักรยานไฟฟ้าด้วย
ครับ
นะเดี๋ยวขอมาดูตัวระบบหน่อยได้ไหมพี่ไอตัวระบบไอ V2G อยู่ไหนนะครับ
V2G อยู่ด้านในนะครับ
ครับพี่ขอพาไปดูหน่อยฮะ
คุณเวลครับ ตัว เราจะเห็นว่าที่รถ EV Bus เนี่ยเรามีลวดลายครับตรงนี้เนี่ย
ครับพี่
เป็นการออกแบบลวดลายโดยคนแม่ฮ่องสอน ประกวดชนะเลิศมา เพราะว่าเราต้องการให้รถบัสตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของคนแม่ฮ่องสอน
ก็คือให้เขามีส่วนร่วมตั้งแต่การออกแบบลายรถเลย
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้เอามาใช้ที่ไหนบ้างพี่ตอนนี้รถบัสนะครับ
รถบัสเนี่ยเราใช้ให้บริการประชาชน ก็เป็นการเดินทางระหว่างที่โครงการ Smart Grid นะครับศูนย์เรียนรู้นะครับไปที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน
ครับ โอ้โหนี่ก็คือว่าเอามา support นักท่องเที่ยวมาดูงานมาดูอะไรที่นี่
ครับ บริการฟรีเลยครับคุณเวล
มารับฟรีนะครับ นี่นะครับ V2G Charger โอ้นี่ตู้ V2G เลยเหรอพี่
ครับ
อันนี้คือตู้ที่เราดึงตัวไฟจากแบตเตอรี่รถบัสกลับขึ้นมาในระบบ grid นะครับ เพราะอย่างที่บอกนะครับพอมันเป็นจังหวัดที่เราบอกว่าไฟตกไฟดับบ่อย ทุกอันทุกเทคโนโลยีที่เรามีเราต้องใช้ให้หมดทุกทรัพยากร
แปลงเป็นขึ้นเป็น 22 kV นะครับ
เป็น 22 kV เลยนะครับ
ครับ
คือตู้นี้นะเดี๋ยวขอดูสเปคหน่อยนะครับ โอ้โห นี่ตู้ใหญ่มากนะฮะ ตู้นี้นะครับจ่ายไฟได้กำลังสูงสุดนะฮะ 150 กิโลวัตต์ ไอ้ตัวนี้แบตเตอรี่มันเท่าไหร่ครับพี่ตัวรถบัสเนี่ย
170 กิโลวัตต์ฮาว
170 กิโลวัตต์อาวนะครับ คันนี้ก็คือจุไฟชาร์จ 150 กิโลวัตต์ แล้วก็ดึงไฟ เดี๋ยวขอดูหัวแป๊บหนึ่งนะฮะ โอ้โห นี่ อ๋อ นี่เป็นหัว Type 2 ด้วยเหมือนกันนะพี่ เ
สามารถจะชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าทั่วๆไปได้
ป็น CCS 2 นะ มี DC Fast Charge Type 2 อยู่ข้างบน แล้วก็ DC อยู่ด้านล่าง ก็คือตัวรถเนี่ยมันมีระบบที่ดึงไฟออกมาจากรถได้
ครับ
ก็คือ on board charger มาได้ 2 ทิศทางนะครับ แถมตัวตู้ก็ทำเป็น 2 ทิศทางเหมือนกันใช่ไหมพี่ ก็คือดึงไฟย้อนกลับไปในระบบ
เป็นตู้ออกแบบพิเศษ
นี่เพิ่งเคยเห็นนะ V2G ไซส์รถบัสนะครับ โอ้โห นี่ฮะ สมเป็นแหล่งเก็บกักพลังงานขนาดใหญ่ที่วิ่งได้จริงๆ
ครับ Smart City ไม่ได้มีแค่ยานยนต์ไฟฟ้านะครับคุณเบลนะครับคำว่า City คือในเมืองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการไฟฟ้าเนี่ยได้ไปทำ Smart City ในเมืองอยู่หลาย้ที่นะครับ
โอ ไปทำที่ไหนบ้างอะครับพี่
ก็มีโรงพยาบาลศรีสังวาลนะครับ
โรงพยาบาล
อำเภอเมืองนะครับเทศบาลนะครับที่สวทสถานีวิทยุนะครับแล้วก็มีสถานีตำรวจอำเภอแม่ฮ่องสอน
ครับ โอ้ อันนี้คือเราไปทำอะไรให้บ้างพี่
เราก็ไปทำหนึ่งก็คือตัว ระบบการจัดการพลังงานเราไปตั้งตัวบิลบอร์ดนะครับที่เป็นตัวภาพแสดงจอแสดง
ครับ ครับ เหมือนในห้องควบคุมอย่างนี้
ครับใช่ครับ
ที่เราเห็นเป็นระบบอย่างนี้เลย
ใช่ครับ เราก็จะมีเรื่องของ ไฟฟ้าแสงสว่างด้วย
ไฟฟ้าแสงสว่างด้วย
ที่ใช้โซลาร์เซลล์นะครับ
อ๋อมีโซลาร์เซลล์ให้ด้วย
ใช่ครับ
อ๋อ ก็คือมีทั้งระบบจัดการผลิตพลังงานแล้วก็มอนิเตอร์
ครับ ครับ
การใช้ไฟ
ครับ
ซึ่งอันนี้คือเราไปลงทุนทำ
ใช่ครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือสถานีชาร์จ Elex by EGAT ตอนนั้นเป็นส่วนของโครงการครับคุณเบลนะครับ
อ๋อก็คือเข้าไปอยู่ในเมืองเรียบร้อย
เราส่งเสริมให้คนแม่ฮ่องสอนนำรถไฟฟ้ามาใช้นะครับหรือนักท่องเที่ยวนำรถไฟฟ้ามาใช้
โอ้โห ถ้าจะไปดูแบบเห็นครบๆที่ไหนดีพี่
เราไปที่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนดีกว่า
อ่ะ ได้ครับ
ครับเพราะนั้น
งั้นเดี๋ยวให้พี่พาไปดูหน่อยนะ
ครับผม
ไปเดี๋ยวเราไปเดินทางกัน และแล้วครับตอนนี้เราก็มาถึงที่อำเภอของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ที่นี่เขาบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งของ Smart City ที่ทางการไฟฟ้ามาทำที่นี่ทำอะไรบ้างครับพี่
สถานที่หนึ่งที่นี่มีการติดตั้งโซลาร์รูฟท็อปขนาด
ครับ
30 กิโลวัตต์
30 กิโลวัตต์
ครับแล้วก็มีการติดตั้งอุปกรณ์ในการจัดการพลังงานรวมถึงการมาปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับให้เป็นส่วนหนึ่งของการประหยัดพลังงาน
มี ให้เป็น Smart City ควบคุมได้ และพี่บอกว่าเห็นมันมีบิลบอร์ดสามารถดู track ได้ว่าใช้พลังงานยังไงเท่าไหร่ด้วย
ครับบิลบอร์ดเราอยู่ระหว่างการก่อสร้าง
แต่มันมีข้างในให้ดูไหมพี่
ข้างในมีครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับพี่
ที่นี่เป็นบิลบอร์ดที่แสดงการใช้พลังงานในตัวอาคารนะครับ เราจะมองข้างบนเราจะเห็นว่าเราจะมีรูปโซล่าด้วยเห็นไหมครับด้านซ้ายเนี่ยเป็นเรื่อง
อ๋อ การปล่อยคาร์บอนได
ของการ ไดออกไซด์แล้วก็เราลดปริมาณเท่าไหร่นะครับจริงๆตัวบิลบอร์ดเราเปลี่ยนหน้าไปเรื่อยๆนะครับอย่างเช่นตัวนี้เรากำลัง
ครับ
generate นะครับ
ก็คือผลิตไฟ
ผลิตไฟได้วันนี้ได้ 62.21 ยูนิตแล้ว
แต่เราใช้ไปจริงๆ 116
นะครับ 116 นะครับแล้วก็มีรับมาจากด้านนอกจากการไฟฟ้าภูมิภาคนะครับที่ 53.77 ยูนิตนะครับ
ครับก็ต้องบอกว่าที่นี่ก็กลายเป็นว่ามีแหล่งผลิตพลังงานไฟฟ้าของตัวเองเพราะว่าเผื่อบางครั้งสถานที่สำคัญอย่างสถานที่ราชการอำเภอหรือโรงพยาบาลก็คือควรจะต้องผลิตพลังงานและมีระบบจัดการของตัวเอง
ต้องครับ เป็นการผลิตพลังงานเสริม
เสริมเข้าไป
ให้กับ
ตอนนี้นะครับเราเข้ามาในห้องทำงานของทางอำเภอแม่ฮ่องสอนเรียบร้อยนะเห็นพี่บอกว่าที่นี่มีการติดตั้งอุปกรณ์ที่ควบคุมการใช้ไฟด้วยนะครับมันมีอุปกรณ์อะไรบ้างครับพี่
ครับคือก่อนที่เราจะมาติดตั้งอุปกรณ์เราจะมาประเมินในห้องนี้ก่อนนะครับว่ามีการใช้พลังงานไฟฟ้าอะไรบ้างนะที่เราสามารถจะประหยัดได้อันดับแรกก็คือเรามาเปลี่ยนหลอดไฟให้เป็น
ครับพี่ ครับ
LED
อ๋อเปลี่ยนเป็น LED เพราะมันประหยัดพลังงาน
ครับ ครับหลังจากนั้นเราก็มาติดตั้งตัวควบคุมอุณหภูมิของระบบปรับอากาศ
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับในกรณีที่คุณไม่อยู่เราก็มีการปิดแอร์
แล้วปิดไฟด้วยไหมครับพี่
ในส่วนของไฟฟ้าแสงสว่างเนี่ยเรามีการควบคุมซึ่งการควบคุมเนี่ยก็จะมีในส่วนของหนึ่งก็คือเราควบคุม manual ได้ผ่านเว็บเพจ
อ๋อมีเว็บเพจไหนมีหน้าตาให้ดูไหมฮะ
นะครับ ครับ
อ๋อ
คือจะเข้ามาควบคุมจากที่ไหนก็ได้
ออนไลน์
ครับออนไลน์เลยออนไลน์เลย
แล้วแบบที่สองครับพี่
แบบที่2ก็เป็นการควบคุมโดยการตั้งเวลาว่าคนเข้ามาทำงานกี่โมงกลับจากที่มากี่โมงนะครับเราตั้งเวลาได้
ครับ
ส่วนที่3ที่เราติดตั้งก็คือมี motion sensor นะครับหมายถึงว่าถ้าไม่มีคนอยู่เลยเนี่ยระบบจะเรียนรู้อัตโนมัตินะครับแล้วก็จะปิดไฟให้เอง
ก็จะเห็นว่าในส่วนของการส่งเสริมเรื่องของ Smart City เนี่ยจะเน้นส่วนที่เป็นสถานที่สำคัญเผื่อถ้าเกิดไฟตกไฟดับมันจะได้รันต่อได้
เป็นการจัดการภาคผู้ใช้ไฟฟ้านะครับ
ครับ
โดยเฉพาะส่วนราชการที่สำคัญต่างๆเนี่ยเราให้ความสำคัญสูงสุด
อ่า อ่า
อันดับแรกคือโรงพยาบาลศรีสังวาลก่อนเลยมีเคสหนึ่งก็คือที่รพ.สต.ผาบ่องซึ่งเคยมีไฟดับ
อ่า
2-3 วันครับทำให้
อ่า
วัคซีนที่แช่เนี่ยนะครับเสียหายก็มีการย้ายวัคซีนไปนะครับที่นั่นเนี่ยเราติดตั้งโซล่า
โห
rooftop กับแบตเตอรี่ให้เลยนะครับ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นไฟดับ 3 วันเนี่ยสามารถจะรักษาวัคซีนอยู่ได้
ถึงบอกนะครับว่าพลังงานกับชีวิตนี่สำคัญมากๆเลยเอาว่าเดี๋ยวเรากลับไปที่โครงการกันต่อครับเรายังเหลือ
ครับ
smart สุดท้ายกันอยู่ครับพี่
ครับ Smart Learning
อ่ะไปเดี๋ยวไปดู Smart Learning กัน
นี่เป็นห้องฉายภาพยนตร์ครับคุณเวลแล้วก็ตรงนี้เป็นแบบจำลองนะครับ
ครับ ครับพี่
ของการทำงานของ smart grid ทั้งหมดนะครับประกอบกับภาพยนตร์นะครับโซนนี้จะเห็นว่าเป็นส่วนของโครงการ
อ๋อ อ๋อ
ครับโครงการจะมีแผงโซล่าจะมีแบตเตอรี่นะครับตรงนี้เป็นศูนย์เรียนรู้ตรงนี้เป็นห้องควบคุมนะครับแล้วก็
ครับ อ่า อ่าครับ
ส่วนนี้เป็นส่วนของชุมชนผาบ่องนะครับ
ครับ
ที่จะได้รับประโยชน์จากโครงการ smart grid
อ่าครับ
ครับที่เราเป็นพื้นที่อยู่ใกล้โครงการด้วยนะครับ
อ่า
โซนที่ 3 ตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัวจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ
ไฟส่งมา ตัวเมืองเลย
ครับตัวเมืองเลยครับตัวเมืองเลยซึ่งเรามาทำระบบ
ครับ
ของ Smart City ที่นี่
อ่า
นะครับแล้วก็สุดท้ายจะเป็นโรงไฟฟ้าแม่สงาครับ
อ๋อจะอยู่ตรงนี้
ครับเราจะเชื่อมโยงกันทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า
Smart Grid ก็จะมีการพูดคุยกันสื่อสารสองทางกัน
ครับ
ทั้งทุกๆจุด
โอ้เพื่อให้คนข้างนอกนะครับจะได้มาเข้าใจว่าเฮ้ยสิ่งที่เรามาทำเนี่ยภาพรวมเราทำยังไงแล้วมันมีผลอะไรกับชุมชนของเขาบ้าง
ถ้าเราพูดทางเทคนิคเนี่ยประชาชนอาจจะไม่เข้าใจครับถ้าเรามาทำเป็นภาพยนตร์ครับสื่อสาร
เข้าใจครับพี่ ทำเป็นภาพยนตร์สารง่ายๆแล้วเห็นภาพรวมในสเก็ตเนี่ยผมว่าเฮ้ย
ครับให้เข้าใจง่าย
มันเข้าใจง่ายมากขึ้นนะครับกับสำหรับศูนย์เรียนรู้ Smart Learning นะครับ
ครับ ครับตรงนี้เป็นภาพจำลองการเชื่อมโยงของโครงการ smart grid ตามสถานที่ต่างๆนะคุณเวลนะครับ
ครับ
พื้นที่โครงการอยู่บริเวณนี้นะครับจะเห็นเรามีแบตเตอรี่อยู่3ก้อน
ครับ
เห็นไหมครับแล้วก็ จะมีศูนย์เรียนรู้นะครับ
ครับ
แล้วก็มีส่วนของโซลาร์ฟาร์มเห็นไหมครับ
ครับแล้วก็
เราจะจ่ายไฟเชื่อมโยงมาให้กับการไฟฟ้าภูมิภาคครับ
อ่า
แล้วก็ส่วนนี้เป็นระบบส่ง 115 kV ที่มาจากแม่แตง
ครับ
นะครับเราเชื่อมโยงกับโรงไฟฟ้าพลังน้ำแม่สงา
อ๋อ ครับ
นะครับแล้วก็จ่ายไฟให้กับภาคประชาชน
อ๋ออันนี้นะฮะที่เมื่อกี้เราไปที่พี่บอกว่า
นะครับ
Smart City คือทำที่โรงพยาบาลนะครับก็คือมีโซล่าอันนี้อบต.นะครับ
ครับ
สถานีตำรวจนะครับ แล้วก็ศาลากลาง
เรามียานยนต์และยานยนต์ไฟฟ้า
แล้วก็มียานยนต์อยู่ตรงนี้
ครับตัว Smart City เนี่ยนะครับเราจะมีในส่วนของการจัดการพลังงานในอาคารนะครับเราจะมีป้ายบิลบอร์ดนะครับที่แสดงการใช้พลังงาน
ครับ
ครับของโครงการแล้วก็เราจะมีไฟฟ้าแสงสว่างโซล่า
ครับ
นะครับตามสถานที่ต่างๆ
ทีนี้ผมถามในว่าในอนาคตเนี่ยโครงการ Smart Grid เนี่ยเห็นว่าตอนนี้เป็นตัวต้นแบบ
ครับ
นะครับแล้วจะขยายผลยังไงครับในอนาคตข้างหน้า
คือตัวโครงการ Smart Grid เนี่ยครับที่เราทำมาเนี่ยยังต้องมีการพัฒนาต่อ
ครับ
อีกมากนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่เริ่มเลยเราไม่รู้จะพัฒนาต่อยังไงนะครับเรามีการเชื่อมโยงกับการไฟฟ้าภูมิภาคครับ
ครับ ครับพี่ ครับ
กับทางเขื่อนนะครับแม่สงาซึ่งตรงนี้เนี่ยในอนาคตอีก
ครับ
2-3 ปีเนี่ยเราจะพัฒนาระบบในการให้มีการติดต่อสื่อสารกันมากขึ้นนะครับก็คือถ้าไฟดับปั๊บเนี่ยแม่ฮ่องสอนยังไงไม่มีไฟกระพริบแน่นอน
พอตัดปุ๊บระบบ
เข้าทันทีนะครับ
recover กลับมาได้เลยจะไม่มีเวลามานั่งรอหายเป็น10นาทีเป็นชั่วโมงไม่มี
ครับ ครับ
อันนั้นจะหายไป
นั่นคือการพัฒนาในอนาคตอีก 2-3 ปีนะครับ
อ๋อก็คือจะไปปลั๊กกับระบบภายนอกมากขึ้นเพราะวันนี้เราจะเห็นว่า
ถูกครับ
Smart City ยังอยู่แค่บางพื้นที่บางส่วนเท่านั้น
ถูกต้องครับ
โอเคนะครับก็เห็นภาพ และนี่นะครับคือการแก้ปัญหาของเมืองแม่ฮ่องสอนนะเมืองที่ไฟตกไฟดับบ่อยที่สุดนะด้วยการใช้เทคโนโลยี smart grid ของทางการไฟฟ้าเองนะครับพี่แซมมีอะไรจะเสริมไหมครับ
ครับโครงการนี้เป็นโครงการหนึ่งของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็เป็นโครงการต้นแบบโครงการเดียวของประเทศนะครับแล้วก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับมาศึกษาเรียนรู้เรื่องของ
ครับ
smart grid ที่นี่นะครับที่ศูนย์เรียนรู้นะครับซึ่งเราได้จัดระบบจัดรูปแบบไว้ให้เข้าใจได้ง่าย
ครับ
นะครับ
ต้องบอกว่าเป็นโครงการแรกโครงการร่อนของประเทศไทยนะครับที่วันนี้เราพาไปดูไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Smart Energy นะการใช้พลังงานสะอาดอย่างโซล่านะครับเรื่องของ Smart System ระบบจัดการอัจฉริยะนะบริหารจัดการพลังงานเรื่องของ Smart City ที่เราเอาระบบ Smart ไปใช้บนสถานที่จริงอย่างหน่วยงานราชการนะครับและสุดท้ายนะก็คือเรื่องของ Smart Learning นะให้คนเข้ามาเรียนรู้ศึกษาเกี่ยวกับระบบ Smart Grid ว่ามันดียังไงนะครับกับเมืองนะครับเรียกได้ว่านี่คือการพลิกโฉมจังหวัดแม่ฮ่องสอนสู่เมืองอัจฉริยะนะครับที่อยู่ได้ด้วยตัวเองด้วยเทคโนโลยี Smart Grid จริงๆนะครับยังไงวันนี้นะฮะก็ต้องขอบคุณทางพี่แซมนะที่พาไปดูเทคโนโลยีนะทางการใช้งานเริ่มจากต้นน้ำจนถึงปลายน้ำทางการใช้งานจริงๆด้วยนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้นะที่ผมพามาดูนะโครงการนำร่องการใช้เทคโนโลยี
ครับยินดีครับ
smart grid กับจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะโดยเฉพาะอำเภอเมืองนะครับสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้านล่างนี้ได้เลยนะครับอยากจะให้ขยายผลยังไงอยากให้เสริมตรงไหนนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไว้ถ้ามีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจจะพามาดูกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงนี้เจอกันในคลิปหน้านะครับ